กาแฟยามเช้านะ กับแสงแดดอ่อนๆโอ้โห เข้ากันไหมเนี่ย นะก็นั่งชมบรรยากาศดูต้นไม้ของน้าเล็กที่อยู่ในสวนเนี่ย ทั้งพญาไร้ใบนะ ทั้งไม้ที่มีแต่ใบ เห็นไหมสวยงามไหมครับ ดูแล้วเพลินนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้านั่งจิบกาแฟนะชม ไม้ในสวนของเรานะ เนี่ยบรรยากาศดีๆแบบนี้ มันหาได้ที่ไหนล่ะฮะนะถ้าเราไม่สร้างเอง แต่ถ้าเราจะเดินทางไปเที่ยวตาม รีสอร์ทรีสอร์ทอะไรก็ได้ฮะแต่ว่ามันก็ ต้องใช้เวลาและต้องใช้เงินใช้ทอง แต่ถ้าเกิดว่าเรา อยากเจอแบบนี้ทุกวัน เราก็สามารถเนรมิตได้ฮะ โดยใช้ กับ ความรักในการปลูกต้นไม้ ไอเดียบรรเจิดในการ แต่ง นะตกแต่งต้นไม้ นี่แหละทำให้น้าเล็ก อยู่อย่างมีความสุขและสุขใจฮะ แม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่าอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ทำให้เรา มีความสุขฮะ ธรรมชาตินี่สอนอะไรให้เราเยอะแยะเลย คือยังมีหลากหลายที่เราต้องแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะในธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะแล้วก็จะมีเรื่องแบบเราดีๆมาแบ่งปันกันนะ สำหรับคนที่ อยากจะเรียนรู้เรื่องของการทำ YouTube วันนี้นะเราจะมาพูดถึงว่า เราจะพัฒนาผลงานทางการทำ YouTube ของตัวเองได้อย่างไรนะ พัฒนาการไปในทางที่ดีนะ วันนี้น้าเล็กจะมาพูดถึง เรื่องดีๆนะในการพัฒนาตัวเอง มีสามข้อนะอันนี้น้าเล็กก็ไป อ่านไปศึกษามาหรือว่าไปฟังมา หรือฟัง YouTube มานะเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนาตัวเองนะพัฒนาผลงานนี่แหละ ใช้สามหัวข้อเนี่ยใช้สามประเด็นเนี่ย ในในการพัฒนา อันแรกก็คือ Input นะ หรือว่าการเก็บข้อมูลการเอาข้อมูลต่างๆ เข้ามาจดจำในหัวสมองเรา ไม่ว่าจะเป็นการฟังการอ่านการดูนะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรา สามารถที่จะ เอามาเป็นประโยชน์นะ การดู YouTube เยอะๆนะดู YouTube ที่ดีๆเยอะๆหรือว่าการฟังนะ แล้วเอามาวิเคราะห์ ข้อมูลต่างๆที่เราได้การอ่านก็ได้นะ อ่านเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเราก็เอามา ใช้ให้ได้นะ เนี่ยเหมือนกับวันนี้ ฟังข้อมูลดีๆจากน้าเล็กเนี่ยลองฟังแล้ววิเคราะห์ตัวเองว่า เราได้ทำมั่งหรือเปล่านะ บางคนเนี่ย ดูไปไม่ได้คิดอะไรฮะเอาแค่ ดูยอดดูชั่วโมงให้เพื่อนเฉยๆ แต่ว่าเราไม่ได้คิดวิเคราะห์เลยว่า YouTube ที่เขาสื่อให้เรานะ มีคุณภาพแค่ไหนนะ เราต้องดูแล้วก็นึกถึงคุณภาพด้วย อันแรกก็คือ Input นี่แหละคือการเก็บข้อมูลการดูอะไรเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเก็บข้อมูลด้วย เก็บเอาสิ่งดีๆนะ สิ่งที่น่าสนใจนะเก็บเอาไว้นะ อันที่สอง อันที่สองก็คือ output เราดู วิเคราะห์แล้วนะ การเอาออกไปใช้การลงมือปฏิบัติ เราทำหรือเปล่าทำเยอะพอหรือเปล่า นี่ output นี่ต้องแสดงออกให้เห็นว่าเราได้ทำ เราได้สร้างผลงานเราได้ create ผลงานของเราออกมา ทำเยอะแค่ไหน นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เหล่านี้แหละที่เราจะต้อง <coughs> ทำให้เห็นนะฮะ การลงคลิปการทำคลิปนะการ create คลิปของตัวเอง ทำมากแค่ไหน ถ้าเราทำมาก นั่นแหละคือ สิ่งที่จะทำให้เราเกิดการพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดเลยแหละ ทำให้เราก้าวกระโดด เพราะนั้น สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือ การลงมือทำนะคือการเอาพุทการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราก็มีฝีมือเราก็มีผลงานนะ ต่อไปอันที่สามคือ feedback feedback คืออะไร คือการดูผลงานของเรา ผลงานที่เราทำออกไปแล้ว feedback เป็นยังไง เราลองดู ทุกคลิปของเราเราลองดูเอ้ยลองมองดูนั่งดูวิเคราะห์ผลงานที่เราออกไปไม่ใช่ว่าเราทำแล้วเราไม่ดูเลย ต้องดูอย่างน้อยสักรอบหนึ่ง แล้วเราก็ประเมินตัวเอง ว่าแต่ละคลิปนั้นเรามีอะไรที่มัน ขาดตกบกพร่อง เหมือนกับการถ่ายรูป ถ่ายไม่ชัดถ่ายวิดีโอไม่ชัด หรือว่าการเคลื่อนไหว ภาพของเราเนี่ยมันเร็วเกินไป สายกล้องผ่านแพนกล้องนี่เร็วเกินไป ทำให้คนดูอาจจะตาลาย แล้วเขาก็จะไม่ดูคลิปเรา เนี่ย ดูแสงที่ตกกระทบเป็นไงมันดีไหม แสงพอไหม มันมืดไปหรือเปล่า อันนี้คือเราต้องดูและเรา ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองนี่แหละ คือการ feedback ล่ะ อีกอย่างคือเรื่อง คำติชมนะ คำชมส่วนใหญ่มันก็จะ มาเหมือนกันทุกคนแหละสุดยอดดีมากอะไรอย่างเงี้ย น่าเที่ยวน่าสวยงามแต่ว่าไม่รู้เรามาเข้ามาจากความจริงใจหรือเปล่า แต่ถ้าเสียงที่ดีสุดคือเสียงตินะฮะ นั่นคือเป็นกระจกชั้นดีเลยเขาบอกว่าโอ้ แย่นะ อะไรอย่างเงี้ย พูดมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนน้าเล็กเนี่ยบางทีก็มีคนพูดมากอะไรเงี้ยคือเราต้องปรับเราต้องเข้าใจนะ ว่าคนดูเขาต้องการอะไร ต้องการคลิปสั้นๆนะต้องการคลิปที่ดูแล้วมีความสุข ดูแล้วสนุกดูแล้วเพลิดเพลินได้ความรู้ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้แหละ ที่เราจะต้องเอามาปรับปรุงตัวเองนะ นั่นคือ feedback วันนี้ก็สามเรื่องนะฮะนะ ก็คือ input นะคือการ ดูให้เยอะๆเก็บข้อมูลให้เยอะๆนะ output คือการลงมือทำโชว์ออกมาให้เห็นว่าที่เราดูเราฟังเนี่ย เราทำได้ดีแค่ไหน ทำได้เยอะแค่ไหน ปล่อยมันออกมานะปล่อยพลังมันออกมา อันที่สามก็คือ เรื่องของ feedback คือ การดูผลงานตัวเอง แล้วดูเสียงสะท้อนจาก คนชมนะ ที่เป็นเสียงตำหนิ นะเสียงติเสียง ที่แบบว่าเขา เตือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสียงสะท้อนมาอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็นานพอสมควรนะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำ YouTube ทุกคนนะครับผม นะก็ขอให้ ทำ YouTube แบบปังๆกันทุกคนเลย นะก้าวไปด้วยกันฮะอ่ะก็ผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ